สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review เองนะครับ โดยในวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอุลตร้าแมนอีกเช่นเคยกันนะครับ หลังจากที่กระแสค่อนข้างดีนะครับผมก็คือยอดวิวคลิปอุลตร้าแมนของผมเนี่ยเยอะขึ้นพอสมควรเลย ก็เลยจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คราวนี้ก็จะพูดแบบ no script เหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้ผมจะพูดอยู่2เรื่องนะครับผมนั่นก็คือ เรื่องของดราก้อน ว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยพี่แกจะเป็นยังไงมั่ง กับ2ความแข็งแกร่งของทิกเกอร์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยผมขอพูดเรื่องของดากอนเลยแล้วกันครับผม เพราะเรื่องนี้ผมคันปากมากๆเลย คือเรื่องของดากอนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากแล้วผมในตอนล่าสุดเนี่ยเพราะว่า พี่แกได้ค้นพบว่าตัวเองอ่ะเกิดความรักในจิตใจมากขึ้น และที่สำคัญก็คือหลังจากจบตอนล่าสุดไปเนี่ยดากอนก็ได้เข้าใจถึงความหมายของความรัก และก็ความแข็งแกร่งของมนุษย์ ก็เลยทำให้ผมคิดได้ว่าในอนาคตเนี่ยผมอยากจะให้ตัวละครดากอนเนี่ยกลับใจแล้วก็มาเป็นพวกพระเอกนะครับ เพราะว่าดากอนเนี่ยถือว่าเป็นกองกำลังสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าหน่วยเนิร์สเนี่ยได้ดากอนมาเป็น สมาชิกหนึ่งในทีมเนี่ย หน่วยเนิร์สนี่จะกลายเป็นหน่วยพิทักษ์โลกที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับ แข็งแกร่งยิ่งกว่าสโตเรจอีก เพราะว่าดากอนเนี่ยผมว่าแข็งแกร่งกว่าคิงโจคัสตอมอีกนะครับผม ต่อให้ดาด้าสิง ต่อให้พาวเวอร์ดาด้าสิงเข้าไปเนี่ย ผมว่ายังไงดากอนก็น่าจะแข็งแกร่งกว่า แถมประสบการณ์กับอะไรต่ออะไรก็มากมายโชคโชนมาด้วย ผมคิดว่าดากอนเนี่ย ถ้าเกิดได้เป็นตัวเอกเนี่ย จะกลายเป็นตัวเอกที่เก่งเป็นระดับต้นๆของเรื่องเลยครับผม ที่ผมก็อยากจะพูดเกี่ยวกับดากอนก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็มีแค่นี้แล้วผม แล้วก็ขอถามทุกคนด้วยแล้วกันนะผมที่ดูคลิปนี้ว่า อยากให้ดากอนมีชีวิตรอด แล้วก็กลับใจมาอยู่กับพวกทิกเกอร์ไหม ถ้าใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครดากอน แล้วก็ทิศทางอยากให้ทิศทางของตัวละครตัวนี้ไปในทางไหนก็เข้ามาคอมเมนต์กันใต้คลิปผมได้นะผมจะเข้าไปอ่านอย่างแน่นอน ต่อมาเลยก็คือประเด็นอันนี้ครับผม ความแข็งแกร่งของตัวทิกเกอร์ เนื่องจากว่าใน นิตยสารเทเลบิก ของญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการเปิดเผยมาว่า ตัวละครเผ่าทาทารัสก็คือเผ่าแอบโซลูเทียนเนี่ย อย่างเดียโบโลซึ่งเป็นตัวละครใหม่เนี่ยจะได้เข้ามาต่อสู้กับทิกเกอร์อย่างแน่นอน ซึ่งเผ่าของทาทารัสนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแล้วผม แกร่งเป็นระดับต้นๆของเรื่องเลยมั้งครับเนี่ย เพราะถึงขนาดที่แบบว่าสามารถโค่นล้ม Shining Zero ที่สวมเกราะ Ultimate Aegis ได้ถึงแม้จะแบบว่าไม่ได้ง่ายดายก็เถอะครับผม แต่ เอาชนะได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม และทิกเกอร์ต้องมาเจอตัวละครที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าทิกเกอร์จะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ในอนาคตอย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คือรีบูทเองก็จะมามีบทบาทในอุลตร้าแมนทิกเกอร์ด้วย ทำให้ผมเดาได้เลยว่าทิกเกอร์ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกอุลตร้าลีกก็ได้ และถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมก็อยากให้ทิกเกอร์เองมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ขึ้นอีกครับ และล่าสุดเลยก็คือร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนทิกเกอร์ Glitter Entity Core ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มีการเปรยไว้จาก Official ด้วยว่าจะมีพลังใกล้เคียงกับพระเจ้า ซึ่งแน่นอนนะผมต่อให้พลังจะใกล้เคียงกับพระเจ้ายังไงแต่เคนโกเนี่ยก็ยังขาดประสบการณ์อะไรต่อเลยเป็นอย่างมาก ผมจึงอยากให้เคนโกเนี่ยได้รับการฝึกฝนจากรีบูทแล้วก็อุลตร้าแมนซีโร่แล้วก็อุลตร้าแมนที่เก่งๆอีกหลายๆคน เพื่อที่ว่าเคนโกแล้วก็ทิกเกอร์เนี่ยจะได้แข็งแกร่งมากกว่านี้อีกครับผม ซึ่งทิศทางความแข็งแกร่งของทิกเกอร์เนี่ยผมก็อยากจะให้แข็งแกร่งทัดเทียมกับทีก้าหรือไม่ก็เหนือกว่าทีก้าเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยมัน ฉายา New Generation ทีก้าของรายการอุลตร้าแมนทิกเกอร์เนี่ย มันจะไม่ใช่กลายเป็นแค่ชื่อรายการนะผมมันจะกลายเป็นฉายาที่พี่แกควรจะได้รับเลย และชื่อทีก้านี่ก็จะได้ขลังด้วยครับผมว่า อุลตร้าแมนที่ชื่อทีก้าเนี่ยหรือว่าอุลตร้าแมนที่ได้รับฉายาว่าเป็นทีก้าคนต่อไปเนี่ย จะยังคงแข็งแกร่งแล้วก็มีพลังกำลังมีพลังที่มหาศาล เรื่องนี้วันนี้ผมก็ขอพูดแค่นี้แล้วผม ประเด็นที่อยากคุยผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรดี และนี่เป็นการพูดแบบ no script ครั้งที่2ด้วย ผมยังไม่เคยพูดแบบ no script แล้วผมก็เลยอาจจะทำให้ มีปัญหาหรือว่าการเว้นช่องไฟที่ผิดอะไรนิดนึงนะครับผม ใครอยากให้ผมแก้ไขอะไรยังไง หรือจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ